สวัสดีพี่น้องอีกรอบ แล้วแล้วว่าซั่นพี่น้อง คราวเดียวเนาะก็จะม้างแล้วก็ปั๊มเสาลง ตีนมันได้เอามาแล้วเตี้ยหรือยัง โอ้ พอดีสี่เที่ยวพี่น้อง เที่ยวที่หานะตีนมันเนาะ เที่ยวที่หาตีนกับเสาอีกสองเสาฮะก็ออกมาสี่เสา <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง <laughs> เจ็ดคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นจะพามาสิมาเฮ็ดนำหลังเพิ่นสิมาปลุกแล้วเนาะบ่ได้ไปม้างนำพังเบิ่งพี่น้อง แปดตะกี้ว่าไล่แปดเก้า ผู้ที่เก้าพัดบ่มาพี่น้องเอ้ยคนในบ้านเองเนาะ <coughs> รถเจดำกับรถอีลุง
ลืมข้าวเจ้าของเจ็บขาโดดลงประเทศใช้หนังกินกิน
นี่นี่น้ำเย็นอยู่ในตู้แช่มาขายรถ เฮากำลังซักผ้าไอ้เตี้ยปวดขี้ ก็เลยออกมาแบบแน่น้ำเย็นบัดแข็งนี่ตุกนี่เอาไปหายใส่งัดเอาโลด หายน้ำใส่เอาลืมมาออก
นี่แหละคนจะ
กินถา
กินทันใจ
<laughs> อือเอ้าบ่ได้กินดอกน้ำนะเบิ่งคักเลย
หมูมาหอดก่อนแหละหมูยืนขาหมูมาล้างเห็ดหน้าเพื่อจะกินซะ
อืม อืม <laughs> มีแต่ไปขี่ซื่อๆ อ่ะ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 
โอ้ย อาสัน
โพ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 ไว้โพถอยหลัง ก็ไว้นี่บ่
ปุ๊กกินให้สนะ
มาย่อแม่ย่อแม่
เบิ่งเด้อ เด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยพ่ออีแม่เอ้ย
เฮ็ดเฮ็ด
เสียวเหล้าเอาปลุกอย่าให้อยู่หน้าได้
พี่ก็คือเลขกับพักกูคือเลขของอื่น เออพี่พี่หนาว
บ่ปีหน้าลงใต้
แบบเก่าแบบเก่า คือบ่เฮ็ดอยู่พุ่น เฮ็ดเด้อ
ว้ายสิเพยังอยู่แคมทางพู้
โอ้มองนี่คนสุดท้ายเนาะ
เออเชือกก็หุ้งเลยโทษเลยออกมา
คือบ่เฮ็ดหันหน้ามาพี่บ่ย่างเอา
หันบ่ได้บ่แม่นแนวเขาว่ะ
ได้เบิด
ได้อยู่เฮานี่ เอาลงไม้นะ
พุด
หันหน้าใส่คนทางบ่ได้
อืม
อย่างคนเห็นข่าวลาย
<laughs>
เพราะมันไก่โมสิเฮ็ดเลย
โอ้ยมันหนาว
นี่นี่บ้านนี่ข้างๆก็มีเสาดิ
หนาบ้านเนาะอันนั้นน่ะ ข้างนี้มันหนาบ้าน
โอ้
เป็นหนาบ้าน
โอ้ยตัวนี้นั่นเอาแซ่ว่าย่ำเรียกย่ำงานให้เดินมันกว้าง แซ่ว่าเดินมันกว้างได้
<laughs> แกล้งกันอีกอีลุงก็ได้ <laughs> จักจักแมต ห้องหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดกว้างเท่าใด แต่ข้าวเท่าพอบ่ เอาครัวเทิกจ้างเขาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย มันจะไม่จิก
มันมันมันขึ้นหมดมันนะ เอาไปเทิงกับคุณเนาะ
อืมหัวหน้าลงมาแล้วพี่น้อง ฮือรถนาจะไปสิเห็นขาขาวๆซะ <laughs> เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนพี่น้องหัวหน้าลงมาแล้ว <laughs> เขายังสิกลับไปเอาตีนเสาอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ รอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ได้ตีนเสากับเสามาสองต้น มาว่าส้นประตูเล็กตกล่อง ประตูเล็กหาอาดหัวนะพี่น้องตกล่อง กำลังสิเฮ็ดกินพี่น้องพอไปแท็กเมื่อบักหงอยู่เฮือน ดกดกพี่น้องต้นบักหงอยู่เฮือนต้นบักหงเฒ่าแม่ เมื่อเช้านี่ก็ทอดปลาตำบักถั่ว มื้อนี้สิทอดปลาตำบักหุ่ง
แก้ส่งซื้อส่งมาตัวเดียว สบายดีพี่น้อง
<laughs> หึปลาเต้นออกจากกระซ้ำกูบ่
เจ้าผู้บ่เอือบเกลือเนี่ย
เกือบแล้ว
ชื่อว่าบ่มาขอด
บ่หนาอีต่วนเอาให้ พวกพ่อใหญ่พามมาเลย <laughs> บอกแล้วก็ยังว่าเราสิมาเฮ็ดเราบ่ได้มากนำ เออ <laughs> กูก็อยากคือกันว่าซะ เป็นได้อีกี่นะพี่อ้าย แน่ สิมามื้อแลงบ่
เป็นหยังเป็นหยัง เป็นหยัง
อืม
หัวตามกับหมดแดงไฟกัดจะเป็นหยังหมดแดงไฟกัด
<laughs> แต่เช้าน่ะบ่ได้นั่งจนสั่นเมื่อยๆได้มื้อนี้นะเป็นจั่งใดบุ ทอดปลารอบสองพี่น้องตำบักหุ่งรอบนี้เนาะไปๆไปกินข้าว
สองนี่แหละ
พอดีตำมันนี่เลยบ่ เสาต้นน่ะกะ
ถอยยากแล้วตัวนั้นเขาว่าตัวนั้นเป็นหลัก
อืม กำลังเคิงพี่น้อง ป้าป้าไปกินข้าวตำหงสิไข่เครื่อง <laughs> เออตัด ตัดตัดโลดงานี่นะนะงาก็ดุดนะ เฮ้ย มันยังไปเห็ดงำเงิงงำเงิงอยู่ เบิ้งเบิ้งมันขับไปเห็ดย่านะออกมาเด้อเสือเด้อ เอาน้องออกมาอย่าเอาน้องเขาในเฮือนนะ อืม
ผมมีถาหมูนี่ได้
แล้ว
เขาแล้วเอาลูก
คุยเลยบ่ เนี่ยวันนี้ละไหน เนี่ยเคยอยู่ทุกคนกันเลย
เรื่องกินข้าวก่อน
เรียลงมาลงมาเอาลงที่เสือกินขา
ลืมให้อันบักไข่เอาขาวมาอีก เฮาหนึ่งขาวซองหวดผู้ใด
ร้อนนี่เลย
เรือไว้ก็ดี เอ้าสู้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 เจ้าสู้เจ้า
วะ
สู้เจ้า พี่อ้าย
ถามหาอยู่
มาลูกกูบ่ได้ย่านว่าซั่น บักมืด
เริ่มถามหาไอ้มืด
เด้นั่นน่ะขี่รถถีบขึ้นมาน่ะ
นางลงทอดผมมา
ถาแนมถาแนม
กล้องข่อย
เด้น่ะ แม่นแหละ
ได้
โอเค
โอ้ยมันแล้วเห็นเฮาแห่งเป๊ก
เสียงว่าเป็ดๆเสียงว่าเป็ดๆขึ้นมาแต่ผู้
ฟังแต่เสียง
มันก็อีพอเอ้ยเลยนะก็มาแล้วเห็น
มาโลดฉันกูบ่ได้ย่านผู้ใดว่าซั่น เพิ่นเว้าตะกี้นี่แหละ เนาะยาว
คงแล้วเราอยู่อันกูแล้วสิย่านไปอยู่ข้าง
เออ
<laughs> สมปะแป๊ะนั่นอีว่าได้น่ะเฮ็ดน่ะ
เห็นบ่สิป้ามองหันเนี่ย
มันสมเลยบ่
จักสมน้อยเดียวนะกูกินตอนมะเขือสั่น อืมพี่น้อง อีหยังบัดเนี่ยไอ้เตี้ย
ยาแหละ
มันน้ำตัวอีลูก
เด้ในกระตุกน่ะก็มี
ยังกับบ่ยังบ่ซั่น
ถ่ายหนัง
บัดบ้วยเปิดเด้อเห็น
บ่นอนอีดำยังบ่ได้กู้เลย ลงมานอนคืนหนึ่ง
มันหนังในขางโอ๊ต
เย็นติเนาะ
อืม
ว่าเค็มไม่เออ
ยุ่นเครื่องยุ่นของ
เข่งลงหลีลงตอน
พวกเจ้าบ่มีบ่ดับ
หวายก็แน่ในเมื่อได้
ต้ม
ฮะ ห้องฮอดสาย ขี่รถป่วงนักแล้วพี่น้องเอ้ย ขี่รถถีบห้องหอบถีบเป็นเป็ดเป็ด
มันสิไปเห็ดแล้วมันเป็นไปแบบนี้
ต่อไปคะแนนมันเห็ดได้
ไผ
บอกบ้านเขา
ไผชวนสิได้คะแนน
เขาเห็น
แซ่บๆพี่น้องตำมะฮุงป้า
เขาบอกโหนะเขา
อันเฮาซีมพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันกิน
พอหิวจะหำไม่ได้ผักให้ได้
ในเขา
ซีม
ได้มากินหลายอยู่ได้
แล้วเราไปแก้ไข
ซีมสองคำยาว
หมูเฉย
เมื่อคืนนี่กินป่นปลาดุกใส่ปลาแดกซี่ซี่เจ็บเจ็บ
หา
ใส่ผักถั่วอีกได้กินผักถั่วอีกได้
มักถั่วพิษ
แล้วเจ็บตื่นมาแล้วซี่เมื่อยๆเป็นยังไงเมื่อยๆเจ็บเจ็บ แดกเข่าแดกเข่าแดกออกแดกเข่า มันยังบอกไปหอดไซบอเดียวนี่นะ
สมปลาน้อยกับเด้สมปลาน้อยก็เป็นพิษอยู่จ้ะ
โอ้
กินยังบ่ได้ก็ตายตัวเนาะเอาไปเกลือเท่านั้นแล้ว
แจ้งเขาก็เอาเมียให้แน่
ยังมาคือ
บ่พี่อ้ายกะว่าจักมื้อแล้วมื้ออื่นแล้วบ่
มาสร้างว่าเถอะเจ้
พี่อ้ายมื้ออื่นแล้วบ่ นั่นเด้เห็นบ่
อือฮึฮึอีพ่อนะมีแต่ว่าโอ้ยเลย
บ่พี่อ้ายมื้อมื้อแรกอีกี่สิลงมาบ่ โอ้สามคืนเขาใส่ยาสามคืนสามคืนก็ฮู้เรื่องแหละ
แชทถามซะซุยแล้วเขาบ่ว่าคันมื้ออื่นมันไข้สิพอมา
อืมจังก็ถามแต่คำบ้านนี่มาสาวบ่ทันถาม
หักยานหมอเขาเจะใส่ยาคันปวดปวด
บ่ว่างเลย
สามคืนสาม
ก็แม่นก็สามคืนทั้งหมดเลย
แท้ว่างแล้วผมมี
มื้อนี้บ่ว่างเลยยังว่าบ่ได้แชทหาไผ
ปืนอยู่น้ำบัวค่ำผูกเราอยู่ใน
เมื่อยเมื่อยจนสั่นเด้นี่
บาดเขายังผีก
บ่มีมีแต่พริกหาว
พริกไม่เท่านอน
ยับเข้าอีกติไอ้ปันก็ได้
เพราะอีแม่มันบวมหมดแล้ว โอ้ยถามไผตามเมียตัวเองก็จะถาม
จักแซ่บบ่แซ่บเด้อปากคนบ่ได้กิน
เมียต่ำนะบ่ซิม
ปากคนบ่ได้กินเผ็ดแต่เฮิงบ่แห้งไปซิมคำหนึ่งยังแสบจ้าวโลด
ลุงเลิศแล้วสิสดลองเบิ่ง
พุ่งกับจักแล้ว
จนสิพอเดือนแล้วบ่ได้กินเผ็ด
ทอดปลาแต่ว่าเดือดบ้านเนาะ
อ้าวกับพี่น้องยายเงิงเนาะก็ใส่แล้ววะ
ทอดน้ำมันเก่า
บ่ได้ น้ำมันใหม่สดๆได้เอามาไผ่แห้งโพดไอ้ปันเฮามาแต่มาซอบักหุ่ง เฮามาซอบักหุ่งง่วยไปว่าใหม่เลย
เพิ่นทอดเพิ่นกินหัวหัวข่อยน่ะกินแต่โตปลายังคือ
บ้ากูกินเบิดคือกันได้
เนาะ
ตัวนั้นเลย
ฮะ
ตัวเป็นใบ
พักหยัง
ตัวเป็นใบเป็นซ่อง
เบิดแล้วพัดเบิดล่ะ ผักกาดขาว ในรอบหลายเดือนพี่น้องทีมงานเก่าที่มาเฮ็ดเฮือนเฮาแหละเนาะขาดไปอยู่คนสองคนพี่น้องเอ้ย ยากบ่ได้มาก็จะเต็มที่ มาพัก
ตู้คือบ่กิน
ผักบัวละพาก็มีเด้อเฮ้ยอยู่ข้างห้องน้ำไปเก็บแม่
พระอีตู่มันก็กินกับตำบักถั่วโดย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 
อย่าเอามาเขานะเฮือนป้า อุ้มเขาเจ้ย
ก็คือบางมื้อก็พออยู่อันเว้นมากครับพอแล้วเราเอาเงินแล้วไปเดียว
โอ้ยเงินสิพากันยังบ่มีนะสิจับก็ได้
ได้
สิจับก็ต้องเสียเงินสิออกก็ต้องเสียเงิน
สิเอามาได้ใส่
อ้าวก็เป็นโทษเลยเลย
เสียเงินเขาบ่จับมาเบิ่งเด็กหน้าบ้านในบ้าน
ลูกพายลูกชายพ่อใหญ่พายพี่น้องตอนนี้ป่วง
บ้าน
อาละวาดขับที่อยู่ คนผู้ คนผู้ย่านแล้วก็ย่าน
มามาเสิงที่ภาษาแต่ไปเอิ้นสตีบ่
ต้องเขาขึ้นมันทีละขาคนทีละขาคน
เราเป็นมาแค่กันยาก
โอ้ย
บ้านในเมืองอีกบ้านแห้งนะ
แซ่บๆตำมะฮุงทอดปลาสมปะแปะพี่น้องเอ้ย
อืม
ทีมงาน
ว่าว่าไม่ทราบความจริงมันจบเนาะ
<laughs> ยังก็
สิมาขายังเรื่องนี้มันบอกเป็นตาขาดอกย้อนเรื่องนี้นั่น
ขาคอ
ยัง เรื่องบ่ให้อั่นนอนน้ำเมียนะ
เออเมียบ่ให้นอนนำสิพอขาพอแกงบ่แม่นดอก
โอ้ เนาะเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าจ้ะสบายดี